สวัสดีครับพบกับ FIFA Mobile TH อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้จะพาน้องๆนะครับ มาลงในโหมดผู้จัดการนะครับ หรือโหมด Manager นั่นเองครับนะก็ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่อันดับ 160 นั่นเองครับโดยแผนที่ใช้นะครับก็จะเป็น 433 นะครับ CM 3 ตัวเลยนะ เพราะว่าเคยลองใช้433 Holding แล้วเอโร่เนี่ยในเรื่องของการจ่ายบอลอะไรพวกนี้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับ แต่ว่าการตัดบอลดีมากนะ ดังนั้นก็เลยต้องปรับนะครับให้เป็น 433 นะครับนะ ซึ่งเพิ่มความหลากหลายในเรื่องของเกมรุกให้มากขึ้นนั่นเองครับเอโร่จะเด่นในเรื่องของเกมรับมากๆนะ แต่เกมรุกไม่ค่อยเด่นนั่นเองครับ สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับพี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับ นั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองนะครับ มีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆ ที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอน ถูกและดีต้องที่ DubbleP เลยครับ ในส่วนของแท็กติกนะครับก็จะเป็นทุกๆซีซั่นนี่ก็จะปรับแบบนี้แหละ ไม่ค่อยได้ปรับอย่างอื่นสักเท่าไหร่ครับในเรื่องของความเร็วก็ประมาณ1ครับการส่งบอลก็1ครับการบุกนะแนวคิดการเล่นนะครับเป็นการบุกครับการควบคุมตำแหน่งก็จะเป็นระบบนะครับในส่วนของการบุกนะครับก็จะเป็น1ขีดหมดเลยนะครับ1ขีดหมดเลย หรือว่าถ้าใครแบบรู้สึกว่าการยิงมันแบบน้อยไปนิดนึงนะครับปรับแนวโน้มการยิงเพิ่มให้เป็น2ก็ได้นะครับนะแล้วก็การควบคุมตำแหน่งก็จะเป็นระบบนิดนึงนะครับในส่วนของเกมรับนะครับก็นี่ครับการกดดันนะครับ2ครับระยะห่าง1ครับความก้าวร้าว2นั่นเองครับก็ประมาณนี้ครับ เราจะไม่ปรับแท็กติกในระหว่างนั้นนะเดี๋ยวเขาจะรู้ว่าเฮ้ยเราอยู่หน้าจอนี่หว่าเราแบบตั้งใจเกินไปอะไรอย่างนี้นะ <laughs> โอเคว่าแล้วไปชมกันเลยครับโอเคเกมแรกนะครับเจอกับฟาฟาครับ ลิเวอร์พูลมาด้วย 4-3-3 ธรรมดาครับ
Thanks, Derek, as always. This should be a good game. Great atmosphere inside the stadium.
เริ่มเกมครับ
We've got two teams full of quality, some interesting matchups, and two coaches that want to play an attractive brand of football.
ฟาฟาเป็น ฝ่ายเคลียร์บอล ก่อนครับ ออกมาทางขวาครับ น่าจะ เป็นการ speed บอล
What more could you ask for?
ระดับ2ขึ้นไปนะดู speed บอลสูงๆเร็วๆนะครับ โอ้โห โดนสและลูกแรกครับวิดิตขึ้นมาอย่างดีครับ กาก้าโชมงเฉย ไป ครับ
Leaving the keeper with little chance. It's a great goal.
เข้าเร็วมากเลยอะ การินชา เข้าไปที่กุลิตให้บอลละครับ ตรงกลาง ไปฮะ ได้แล้วโอเคตีเสมออย่างรวดเร็วครับ 13 1-3 1-3 นะ เบลลิงแฮมครับออกมาที่โฟฟาน่ากาก้า ถึงบอลอยู่ ออกมาทางซ้ายโอ้แรงไปหน่อยครับ ฮาคิมิทุ่มเข้ามาที่กาดินชาครับ สตีเวนเจอร์ลาร์ครับ ไหลเข้ามาที่แฮร์รี่เคนครับแฮร์รี่เคนไม่มีช่องครับไปที่กาดินชามาที่เจอร์ราร์ดอีกรอบนึงโอ้โหอองรี จังหวะเมื่อกี้ โอ้โห ขึ้นนำไปแล้วครับ2-1ครับ นาทีที่25นั่นเองครับ โฟฟาน่าครับให้ที่เตโอดักไว้ได้ครับแฮร์รี่เคน แฮร์รี่เคนครับไหลมาที่อองรี บัลลัก โอ้จ่ายบอลโคตรสวยแหละเจอลาดครับเจอลาดแม่ลูกนี้เจอลาด ไม่จัดการเองหน่อย อ้าวจ่ายไม่ดีครับจ่ายไม่ดีครับแฮร์รี่เคนได้บอล ไหลออกมาที่สเตเฟนเจอราร์ดครับไหลมาอย่างนี้อองรีครับเรียบร้อยครับผมโอ้โห ตัดเกรดกันนิดนึงนะ ประมาณนี้ครับเกรดของนักเตะนะครับมีกาลินชาครับที่ได้ 5.9 แล้วก็กองหลังนะ
Well, this is a brilliant strike.
ในส่วนของเกมรุกนะครับส่วนใหญ่ได้ 6 ขึ้นไปนะครับ
The keeper
กาก้าครับเบลลิงแฮม ฮาคิมิ มาที่ซาร่าฮาคิมิ ซาร่าเปิดมาแล้วอ๋อน่าจะเป็นแบบสายแบบ เฮ้ย ครึ่งอย่างนี้ครึ่งอย่างนี้โอ้โห โดนจนได้ครับ ตีตื้นขึ้นมาที่3-2ครับจากโฟฟาน่าครับลูกนี้
Being played back into their danger area, and they don't reorganise themselves, and
เดี๋ยวเราไป ดู นักเตะนิดนึง
in the back of their net.
6.2 คงยังไม่ได้เปลี่ยนใครนะฮะ ถ้าจะเปลี่ยนก็คงเป็นกาลินชารู้สึกว่าฟอร์ม drop ๆไปนิดนึงนะ เลี้ยงเยอะเกินไปหน่อยโฟกาลินชา ไปครับ ฮาคิมิไหลเข้ามาที่ตรงกลางให้กาลินชาครับ บัลลักครับลูกนี้ออกมาทางซ้ายให้อองรีครับคืนมาที่บัลลักครับบัลลักไม่เล่นฮะ ออกไปที่ซามปต้า ไหลเข้ากลางมาเฮียเจิดโอ้โหช้าไปนิดนึงครับ ลูกนี้อองรีครับเปิดมาติดฮะได้เป็นลูก corner ครับ ซามปต้าเปิดมา เคนอุตส่าห์ take ตัวไปแล้วอ้าว ได้ไหมคุลิตยิงเถอะยิงเถอะโอ้โห เสาเฉย จะต้องเริ่มมีการเปลี่ยนตัวแล้วนะ 6.3 เจอราด 6.3 โอ้อาจจะต้องเอาเบลลิงแฮมไปก่อนแล้วกัน นำแค่ลูกเดียว โอเค ปัดออกไปได้ครับ นี่เปิดมาเอ้า อุ้ยเกือบตรงกรอบเหมือนกันนะเนี่ย เป็นกอง หน้าดีกว่า ครับไป กุลิครับ ไหลออกไปที่อองรีครับ ไม่มีใครเลย มีกาลินชาหนึ่งคนอ้าว มาครับจังหวะนี้โอ้โหพุ่งฉูดเลยเมื่อกี้จาก5กว่าๆนะครับตอนนี้ 6.8 แล้วนะครับหลังจากที่ยิงเข้าไปนะ ดังนั้นเรา ใช้เป็น
Just inviting someone to
ตรงนี้แล้วกันนะ
ends up with a fairly simple finish.
เอาเอโร่มาแทนแล้วกัน
The goalkeeper can do about that.
เอาเอโร่มาแทนบัลลักแล้วกันนะครับ รอเปลี่ยนตัวนิดนึง
4-2. And support available.
แชนนี่คีเวล เอาซอนบอตต้าลูกนี้ นี่อ่ะ จะต้องเปลี่ยนตัวเอากุลิตไปตรงข้างๆแล้วกันนะ เอาเอโร่มาเล่นเกมรับ
Well, the final whistle approaching, and this has
โอ้ช้าเลยครับ หัวแดงอ่ะ วิ่งไม่ทันเลยอ่ะ การินชา
Your assessment.
โอเคได้นะครับ หลังจากที่เราใช้แท็กติกนี้ไปนะครับได้ผลเป็นอย่างไรบ้างก็ฝากแจ้งกันมาอีกทีด้วยแล้วกันนะครับว่ามันได้ผลดีมากน้อยขนาดไหนนะก็แจ้งมาอีกทีนึงแล้วกันนะครับสำหรับ EP นี้สวัสดีครับ